สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอล วันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับ หลังเกมในศึกฟุตบอลไทยลีกคู่เดียวประจำคืนวันจันทร์เวลา สองทุ่ม เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้โปลิศเทโรไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะครับต้องชมเทโรจริงๆนะครับ วันนี้แม้ว่าเงินเดือนจะไม่ออกเข้าสู่เทิร์นที่ห้าแล้วนะครับ แต่ก็ดูหัวจิตหัวใจเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับ วันนี้บุกมาชนะเชียงรายได้ถึงบ้านเลย โดยไปสรวิทย์พานทองนะครับที่โขกชัยในช่วงครึ่งเวลาหลังทำให้ทีมคว้าสามแต้มวันนี้ไปได้พร้อมทะยานขึ้นสู่อันดับห้าของตารางเลยนะครับในส่วนของรายละเอียดวันนี้มีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลย สิบเอ็ด ตัวจริงวันนี้ฝั่งเชียงรายมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูสรานนท์อนุอินทร์ คนหลังสี่คนมีมาโกบอลินี่จับคู่ดิเอโก้แลนดิส แบ็กซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ย แบ็กขวาบรรพกฤษพรามณี กองกลางสองคนมีอติคุณมีท้วมจับคู่ศิวกรเจียตระกูล แบ็กปีกซ้ายเป็นเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์ ปีกขวามนตรีพรหมสวัสดิ์ ส่วนกองหน้าสองคนเป็นฟิลิเป้จับคู่บิลโรซิมานะครับวันนี้ก็เปลี่ยนสับตำแหน่งจากเกมในลีกนัดล่าสุดที่แพ้ราชบุรีมา ก็ถอดทางต่างชาติสองคนนะครับ ฟิลิโปวิช แล้วก็ยูยงฮยอนเนี่ยออก ก็ใส่ทางฟิลิเป้เนี่ยมาเป็นหน้าคู่เลยในวันนี้นะครับ หลังจากที่วันเจอเชียงรายเนี่ยบิวข้างโดดเดี่ยวนะครับ ทางโค้ชอย่างกาเบรียลมากันเยสก็ปรับแท็กติกจากหลังสามมาเป็น สี่ สี่ สอง ก็เอาบิวคู่ฟิลิเป้ไปเลย ส่วนในอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวไทยที่โดน drop ไปเนี่ยภาสกรศรีพุทธผ่องนะครับ ก็ทำผลงานได้ไม่ดีในวันนั้น คนที่ลงกองแทนเนี่ยส่วนตัวอื่นเนี่ยจะเป็นทางด้านมาโคโบลินี่นะครับกองหลังลูกครึ่งไทยอิตาลี แล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยจะเป็นทางมนตรีพรหมสวัสดิ์ที่กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งโปลิศเทโรมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูณัฐพัฒน์มากท้วมกองหลังสามคนมีแม็กปีเตอร์ครีเวเอซักฮอนนี่เวลลิงตันเพียรี่วิงแบ็กฝั่งซ้ายอับดุลฮาฟิสบุราเฮงวิงแบ็กฝั่งขวาเอกชัยสำเรกองกลางสองคนมีสรวิทย์พานทองจับคู่สงครามสมุทรน้ำพึ่งส่วนสามประสานเกมลุกมีธีรวุฒิชูโลกวูกึนยองและนาร์คแลนดรีบาโบนะครับก็เปลี่ยนทีมค่อนข้างเยอะเลยจากนัดล่าสุดที่แพ้ตราดมานะครับวันนี้เนี่ยเปลี่ยนหกตำแหน่งเลยโดยหลักๆเนี่ยที่กลับมาเป็นตัวจริงนะครับก็คือสรวิทย์พานทองแล้วก็มาร์คแลนดี้บราโบนะครับสองตัวความหวังของทีมที่ไม่ที่ไม่มีชื่อในเกมวันนั้นเป็นตัวจริงนะครับกลับมาเป็นตัวจริงวันนี้แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นจุดน่าสนใจก็คือสงครามสมุทรน้ำผึ้งนะครับได้ออกสตาร์ทในเกมไทยลีกเป็นเกมแรกใส่เสื้อเบอร์สิบแปดนะครับเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ก็ทรงคล้ายๆชนาธิปเลยนะครับจังหวะตัวเล็กๆคล้ายๆกันนะครับในสนามก็จะลากเลื้อยพลิ้วๆนะครับเกมครึ่งเวลาแรกนะครับเปิดมาก็เป็นเทโรที่ดูจะทำได้ดีกว่าโดยเป็นฝ่ายที่ครองบอลได้มากกว่าแล้วก็เกมรุกเนี่ยมาได้เรื่อยๆเลยนะครับจนบุกมาเป็นฝ่ายนำก่อนในนาทีที่สิบสองนะครับเขาเนี่ยบุกมาจนได้เตะมุมนะครับก็เป็นจังหวะที่เทโรเนี่ยเตะมาแล้วเนี่ยเชียงรายสกัดจังหวะแรกนะครับบอลเนี่ยลอยอยู่กลางอากาศนะครับนานเลยเป็นเดียโก้แลนดิสเนี่ยพยายามจะขึ้นมงนะครับแต่ขึ้นได้ไม่ดีไปชนกับอิแซคคอนนี่นะครับตัวที่รบกวนในจังหวะนี้ทำให้สกัดบอลเนี่ยเหลี่ยมไม่ดีนะครับบอลไปเข้าทางมาร์คแลนดี้บาโบนะครับยิงเข้าไปก็เป็นประตูขึ้นนำของโปลิศเทโรในเกมวันนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกมของเทโรก็ดูจะเล่นเกมตั้งรับไป ซะทั้งหมดเลยนะครับช่วงเวลาหลังจากนั้นจนจบครึ่งแรกแล้วก็เชียงรายเนี่ยบอกเขาเหมือนกับตื่นขึ้นมาด้วยนะครับหลังจากที่โดนไปลูกนี้แล้วเนี่ยก็เกมที่แล้วเพิ่งแพ้มาด้วยนะครับเหมือนกับยิ่งต้องมีแรงกระหายในการจะกลับมามากกว่านี้อีกพวกเขาก็เลยดูจะกลับมาเล่นคึกคักกว่าเดิมในช่วงต้นเกมมานะครับแล้วก็พวกเขาครองเกมได้อยู่ตลอดเวลาหลังจากนั้นเลยซึ่งโอกาสในเกมรุกที่มีนะครับก็มีครั้งแรกเนี่ยที่น่ากลัวก็นาทีที่สิบสามอติคุณมีท้วมนะครับมีโอกาสได้ปั่นให้ณัฐพัฒน์ก็เซฟลูกนี้ไปครั้งแรกในเกมวันนี้ที่ผู้รักษาประตูของโปลิศเทโรได้เซฟไปนะครับ ส่วนเล่นมาไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยทางเชียงรายก็มาได้จุดโทษนะครับเป็นจังหวะที่เขาเนี่ยก็มาเป็นเวลลิงตันนะครับดึงทางบิลเนี่ยล้มลงไปในกรอบเขตโทษก็เป็นจังหวะเสียจุดโทษไปแต่จังหวะนี้เนี่ยดู วี อาร์ ค่อนข้างนานนะครับเนื่องจากในการสื่อสารเนี่ยดูแล้วเขาจะมีการสับสนกันนะครับสำหรับผู้ตัดสินชัยฤกษ์งามสมกับห้อง วี อาร์ ในวันนี้เนี่ยว่ามันจังหวะไหนกันแน่นะครับจังหวะก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีทางมาโก้บาลินี่นะครับที่ไปดึงกับแม็กซ์ปีเตอร์ครีเวก็ไม่รู้เนี่ยว่าจังหวะเนี้ยหรือว่าจังหวะที่เป็นบิลโรซิมาไปโดนวิลลิงตันดึงเนี่ยว่าจังหวะไหนเป็นจุดโทษนะครับตรงนี้ก็ดูออกจากนอกจอมาแล้วเนี่ยไม่เคลียร์เลยว่าจังหวะไหนแต่เป็นหนึ่งจังหวะนี้แหละครับที่นำไปสู่การเป็นจุดโทษนะครับก็เป็นอันที่เข้าใจว่ามันจุดโทษแน่ๆลูกนี้เพราะดูทั้งสองจังหวะนี้เนี่ยยังไงก็จุดโทษนะครับ ก็ดูใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีเลยนะครับเรียกได้ว่านานมากเราทดเวลาในนิดเดียวเองนะครับก็เป็นสิ่งที่บอลไทยเนี่ยมักจะเป็นอย่างนี้นะครับดู วี อาร์ นานแต่ทดนิดเดียวก็มาพูดถึงจุดโทษนะครับนาทีที่สามสิบเอ็ดบิวเป็นคนยิงก็ยิงไม่พลาดนะครับก็ทำให้ตีเสมอได้สำเร็จหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ต้องบอกว่าเกมของเทโรเนี่ยดูจะมีบาดแผลให้เปิดเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากบอลเปิดทางด้านฝั่งขวาของศิวกรเนี่ยแม้ว่าวันนี้เขาจะเล่นเป็นตรงกลางนะครับแต่เขาก็ไปทั่วสนามโดยจะออกมาทางฝั่งขวาเป็นส่วนใหญ่เลยโดยเขาเนี่ยจะพออยู่ทางขวานะครับเขาจะพยายามหักเข้าซ้ายแล้วก็โยนเข้าไปที่เสาไกลนะครับดูเป็นจุดที่เทโรเนี่ยจะเป็นจุดอ่อนนะครับในการเล่นเสาไกลเนี่ยตรงนี้เชียงรายดูจะทำการบ้านมาดีนะครับก็ต้องบอกว่าทางเทโรเนี่ยจุดที่พวกเขาทำให้เกมเนี่ยไม่เป็นรองมากเกินไปนะก็จะเป็นเรื่องของทางวูกินยองแล้วก็บาโบนะครับที่ลงมาพยายามจะพาบอลขึ้นหน้าแล้วก็เรียกฟาวล์ได้อยู่บ่อยๆทำให้เชียงรายเนี่ยถึงจะบุกได้ตลอดก็จริงแต่ก็ยังมีความติดขัดอยู่บ้างนะครับเป็นว่าจบในในครึ่งช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเป็นว่าเกมยังคงกินกันไม่ลงนะครับเสมอกันอยู่ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมครึ่งหลังเปิดมานะครับก็เป็นเกมที่สูสีกันเลยทีเดียวนะครับทางเกมเนี่ยก็ดูเหมือนจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยสกอร์ที่เสมอกันเลยนะครับก็ทางฝั่งเชียงรายเนี่ยแก้เกมก่อนเลยนะครับเริ่มจากการส่งรณยศลงมาแทนมนตรีในชุดแรกก็มาเล่นทางกาบขวาเลยนะครับอย่างที่มนตรีครึ่งแรกดูเงียบแล้วก็เป็นศิวกรเนี่ยที่ดูมารับบทหนักเลยนะครับทางฝั่งนี้ cover พื้นที่ทั้งสองตำแหน่งเลยก็เลยเนี่ยลองแก้เกมตรงจุดนี้ดูก่อนนะครับซึ่งเกมเนี่ยก็ยังดูจะเงียบๆอยู่นะครับไม่ได้ดูจะหนักหนาอะไรดีขึ้นสักเท่าไหร่นัก ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยแก้เกมชุดที่สองนะครับก็จะเป็นทางพงษ์รวิทย์กับทักดนัยลงมาแทนสุริยาแล้วก็เศรษฐสิทธิ์นะครับชุดนี้ก็ตามตำแหน่งเหมือนกันแต่เกมเนี่ยก็ไม่ได้ดูยกระดับอะไรก็ขึ้นสักเท่าไหร่นักนะครับกลับกันดูจะเป็นเทโรซะเองนะครับที่ดูจะไปเล่นเน้นเกมรับขึ้นมากเรื่อยๆตามเวลาที่ดูจะถดถอยลงไปนะครับก็เลยทำให้เชียงรายในพื้นที่ดูจะได้กดมากขึ้นแต่ไม่ได้มาจาก Impact การเปลี่ยนตัวอะไรสักเท่าไหร่นักนะครับก็โอกาสที่น่าสนใจเนี่ยเริ่มมาเรื่อยๆนะครับก็มีโอกาสจากเศรษฐสิทธิ์ที่หม่งกดลงพื้นออกนะครับลูกนี้น่ากลัวแล้วก็อีกหนึ่งครั้งอติคุณมีโอกาสยิงไกลแล้วก็ชนเสาดังเป้งเลยนะครับก็เนี่ยลูกนี้โคตรน่ากลัวเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เห็นเทโรเนี่ยเกมเริ่มไม่ดีแล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนตรงกลางที่ดูจะอ่อนแรงไปบ้างนะครับหลังเล่นเกมรับค่อนข้างนานในช่วงครึ่งหลังก็ส่งทางพงศกรแล้วก็วิลานูเอวานะครับสองกองกลางเนี่ยลงมาไล่แทนสงครามสมุทรแล้วก็ธีรวุฒิชูโลกไปนะครับ แล้วพอเปลี่ยนตัวชุดนี้ได้ไม่นานเนี่ยใช้เวลาแค่สี่นาทีเท่านั้นนะครับเทโรเนี่ยขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วก็มีโอกาสได้เตะมุมกลายเป็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นทีเด็ดเลยนะครับจากเกมที่เป็นรองกว่าเทโรเตะมุมมาแล้วก็เป็นทางวูกุนยองนะครับโฉบมงเสาแรกบอลไปชนคานสุดท้ายเนี่ยบอลค่อนข้างโชคดีเลยนะครับกระดอนไปเข้าทางสรวิทย์พานทองได้ซ้ำเข้าไปก็เป็นประตูพลิกแซงเทโรสำเร็จวันนี้สองประตูต่อหนึ่งแบบช็อกเจ้าบ้านเลยนะครับเพราะว่ารูปเกมเนี่ยเชียงรายกำลังขย่มได้ที่เลยนะครับแต่เป็นดวงที่เด็กลูกนิ่งลูกนี้เข้าไปก็ทำเอาช็อกเอาเหมือนกันนะครับก็เกมหลังจากนั้นเนี่ยก็เทโรก็รับเต็มสูบเลยนะครับไม่เพราะว่านำแล้วก็ค่อนข้างเกินคาดนะครับในการมาวันนี้เนี่ยก็ทีนี้พวก ก็มีการเปลี่ยนเผาเวลาในช่วงทดเวลาไปนะครับณัฐวุฒิแทนบาโบหนึ่งครั้งแล้วก็ชุมพลแทนสรวิทย์ก็เอาหลังมาเพิ่มเลยนะครับส่วนฝั่งเชียงรายเนี่ยก็ส่งอธิบดีแทนพันบรรพกิจนะครับทางขวาแล้วก็เนติธรเนี่ยตัวปีกตัวจี๊ดนะครับลงมาแทนบอลลินี่ก็ปรับเป็น สี่ สาม สาม เอาปีกมาสองข้างก็มีจี๊ดนิดนึงนะครับทางเชียงรายแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทำอะไรเพิ่มเติมไม่ได้นะครับวันนี้เกมก็ค่อนข้างตันเป็นนั้นว่าจบเกมนะครับการทางโปลิศเทโรบุกมาชนะทางเชียงรายไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้หลังจบเกมวันนี้นะครับประเด็นแรกก็จะเป็นเรื่องของทีมเชียงรายกันก่อนนะครับก็เป็นเกมลีกหลังสุดสองเกมเนี่ยที่พวกเขาพ่ายแพ้ไปนะครับรวมวันนี้ด้วยแล้วเนี่ยแล้วก็หกเกมหลังสุดรวมกันเนี่ยกลายเป็นว่าพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับเรียกว่าเป็นขาลงเต็มตัวจริงๆสำหรับพวกเขาก็บอลพวกเขาเนี่ยก็จะมีบิลโรซิมานะครับเป้าหลักๆในการจบสกอร์แต่พอเล่นมาเรื่อยๆแล้วก็โดนจับทางได้เป็นสไตล์เดิมนะครับสำหรับเชียงรายแล้วก็มักจะมีลูปแบบนี้นะครับที่พวกเขาจะมีดีช่วงนึงแล้วก็กลับมาเป็นช่วงที่แพ้อะไรแบบนี้นะครับสำหรับเชียงรายก็เวลาโดนนำไปก่อนเนี่ยมักจะไม่ค่อยเห็นเกมที่พวกเขากลับมาชนะนะครับในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนั้นเลยก็เป็นสิ่งที่ทางโค้ชอย่างกาเบรียลมาเกนเดสแล้วก็โค้ชฮั่นเนี่ยก็ต้องปรับตัวกันต่อไปนะครับว่าจะหาทางกลับมาอย่างไรวันนี้ก็ลองปรับแผนอะไรดูก็แล้วนะครับจากหลังสามเป็นหลังสี่ดูก็ดูจะมีทิศทางที่ดีขึ้นแต่สุดท้ายเนี่ยโมเมนตัมเกมก็ยังไม่มาในวันนี้นะครับก็เป็นไปตามนั้นอันดับก็อยู่ที่เจ็ดของตารางณเวลานี้นะครับตามที่สี่บุรีรัมย์นะอยู่ประมาณ สี่ห้า คะแนนนะครับก็เตะน้อยกว่า ไม่ใช่เตะน้อยกว่าเตะมากกว่าหนึ่งเกมด้วยก็คงจะเอาพื้นที่เล็กตัวเดียวเนี่ยได้อยู่นะครับแต่ถ้าหวังถึงข้างบนลุ้นแชมป์เนี่ยก็คงจะยากนะครับในปีนี้ก็ต้องดูเลขสองด้วยนะครับว่าจะเสริมอะไรเพิ่มไหมด้วยก็อีกฝั่งหนึ่งโปลิศเทโรนะครับก็เกินคาดมากในวันนี้ที่มาบุกชนะนะครับเหลือเชื่อจริงๆก็ทำให้พวกเขาเนี่ยขึ้นที่ห้าของตารางเลยนะครับมีสิบแปดคะแนนตามบุรีรัมย์เนี่ยสามคะแนนแต่เตะมากกว่าสองก็ถ้าว่ากันถึงหัวจิตหัวใจกับทีมที่เงินเดือนไม่ออกมาห้าเดือนเนี่ยผมว่ามันไม่มีอะไรจะสุดกว่านี้แล้วนะครับสำหรับทางโปลิศเทโรก็ผู้ใหญ่ในทีมเนี่ยก็ต้องรีบหาทางออกให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเลขสองเนี่ยก็น่าจะทีมแตกแน่ๆนะครับถ้าอยู่สภาพแบบนี้แล้วก็คงจะรูดลงมาเรื่อยๆก็ถ้าบอกว่าเทียบกับหัวทางท้ายตารางนะเวลานี้เนี่ยเทโรห่างกับอันดับสิบสี่ขอนแก่นหกคะแนนนะครับก็ว่ากันตรงๆก็ไม่ได้เป็นช่องว่างที่ กว้างอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าขอนแก่นชนะสักสองเกมเนี่ยก็ขึ้นมาได้แล้วนะครับไทยลีกปีนี้เนี่ยก็อันดับมันค่อนข้างสูสีกันนะครับตั้งแต่อันดับห้าลงมาถึงถึงข้างล่างเนี่ยก็ดูจะวัดกันได้เรื่อยๆเลยนะครับใน สองสาม เกมเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงได้หมดแล้วก็ตอนนี้ไว้ใจอะไรไม่ได้นะครับเทโรก็ดูกันต่อๆไปนะครับว่าเงินเดือนจะออกไหมแล้วก็ทางเลขสองในสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็หวังว่าทีมอย่างเทโรจะไม่หายไปจากสารระบบฟุตบอลไทยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ